ตัวนี้ Toyota Altis 2014 นะครับ ปัญหาคือเย็นบ้างไม่เย็นบ้างตัวนี้ จะทำการเปลี่ยน control valve เย็นบ้างไม่เย็นบ้างนะก็จะทำการเปลี่ยน control valve เปลี่ยนวาล์วเปลี่ยนเออร์ นะครับเปลี่ยนเออร์ตัวนี้ หม้อน้ำและเปลี่ยนทีเดียว นะครับ สนิมกินนะครับสนิม อยู่ข้างล่างสนิมกินถอดแทบจะไม่ออก แรกถอดจะไม่ออกเลยนะ เนี่ยต้องเอาจาระบีทา สนิมข้างบนไม่เป็นไม่เท่าไหร่ แต่ข้างล่างสนิมกินนะครับข้างล่างนี่ Toyota Altis 2014 2015 ครับ ตัวเดียวกันปัด อันนี้ให้แล้วครับปัดหยอดน้ำมันให้แล้ว ข้างบนค่อย ปัดส่วนใหญ่จะเป็นข้างล่าง ครับ โอเค control valve ตัวใหม่นะครับนี่ตัวใหม่นี่ตัวเก่าอยู่นี้ถอดมาจาก คอมแล้วนะครับตัวใหม่ อันนี้ตัวใหม่นี่ตัวเก่า นะครับ Toyota Altis 2014 นี่ตัวเก่าดำๆนะครับตัวเก่ามันจะดำตัวใหม่จะขาว นะครับ ตัวเก่ามันจะดำดำ ตัวใหม่จะขาวโอเคแล้วใส่กัน อันนี้ใส่ control valve ใหม่เขานะครับตัวเก่าอยู่นี่นะครับ อันนี้ตัวใหม่ใส่เข้าไปแล้ว โอเคเราใส่น้ำมันคอมทีนี้ น้ำมันคอมอยู่นี่ครับเดนโซ่ เดนโซ่กระป๋องนี่กันหลายบาทนะครับ คอมเดนโซ่นะครับเดี๋ยวเติมน้ำมันคอมกัน หมุนออก มือหมุนออกแล้วลูก นี่แขวนตก เติมน้ำมันคอมนะครับ โอเคเข้าไป ปิด โอเคอัดแน่นแล้วนะครับอัดแน่นแล้ว เราใส่ในรถเลยทีนี้มาล้างนะครับ จะฉีดน้ำไปทีนึงแล้ว การล้างแผงก็เพื่อให้การระบายของแอร์มันดีขึ้นนะครับ เพราะมันมี สิ่งสกปรกทุกฝุ่นหินดินทรายเข้าไปอุดไปตันก็ทำให้การระบายแอร์ไม่ดีนะครับ แอร์เราก็มีปัญหา โอเค ลงน้ำยาก่อน ลงน้ำยาทิ้งมาสักพักก่อนครับ มันจะลมจะเกาะจะออกยากนะครับถ้าไม่ลงน้ำยาจะไม่ค่อยออก เห็นว่าเราขัดขัดหน่อยก็ออกแล้ว ตรงนี้มันใช้นานๆจะเกาะ ทำให้ แผงเราดำ Toyota Altis 2014 2015นะครับ ตัวเดียวกัน2013 14 15ตัวเดียวกันนะครับ
ต้องถามหาเมียนะ
โอ้ย น้ำดำเลยครับ ดำเลยนะดำเลย ท่อน้ำใส ใส่น้ำเด็กมันจะติด ข้างใน
<laughs>
ไส้ไดเออร์เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ใส่เข้าไปแล้ว ของเดนโซ่นะครับนี่ใช้เดนโซ่เลย นะครับเดนโซ่นะครับเดนโซ่ นะครับนี่คือไส้ไดเออร์เปลี่ยนเลยเพราะว่ามัน ของเก่ามาไม่รู้เขาทำอะไรใส่อะไรมาให้ไม่รู้เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ เพราะว่าอันหม้อน้ำนี่มันก็ นะผุแล้วครับเริ่มผุแล้วนี่น้ำผุแล้วใช้ไม่นานเดี๋ยวก็แตกรุ่นนี้ นี่ติดรถมาเริ่มผุแล้วเริ่มผุแล้ว เริ่มผุชอบแตกเจอหลายคันนะครับแตก เปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ครับทีนี้เป็นเดนโซ่เหมือนกัน โอเค เปลี่ยนพัดลมใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนหม้อน้ำใหม่ เดนโซ่ทุกอย่างครับนี่คันเดนโซ่หมด พัดลมก็เดนโซ่หม้อน้ำก็เดนโซ่นะครับ นี่หม้อน้ำเดนโซ่ พัดลมเดนโซ่นะครับตอนนี้ใช้อะไรเดนโซ่ทุกอย่างนะครับ นี่วาล์วเปลี่ยนใหม่นะครับวาล์วเปลี่ยนใหม่แล้ววาล์วเก่าอยู่นี่ วาล์วเก่าอยู่นี่นะครับ ดูที่ดำเมี่ยมเลย ดีนะคอมไม่นอกครับ สายพานก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ 6PK 1230อันนี้ประกอบไปแล้วครับอันนี้แล้วใส่คานกลางเอาคานมาใส่ -7.5 องศาโอเคครับ